เมื่อจิตใจของเราไม่แข็งแกร่งพอ เราจึงมักจะตอบโต้ คำพูดนี้เป็นคำพูดของท่านอาจารย์โกเอนก้าครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบมากเลย เพราะมันช่วยเตือนสติตัวผมได้เป็นอย่างดี เกี่ยวกับการที่จะตอบโต้สิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไป คนเราทุกคนนะครับ หรือหลายคนเลยมักจะคิดว่าการที่เรานั้นตอบโต้สิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไป แสดงพฤติกรรม บางอย่างออกไปไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการกระทำหรือกริยาท่าทางต่างๆ พฤติกรรมต่างๆเนี่ยล้วนเป็นเพราะปัจจัยภายนอกที่มากระทบกับระบบร่างกายของเรา คือมากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะคนเหล่านั้นทำพฤติกรรมที่ไม่ดี เพราะคนเหล่านั้นแสดงคำพูดที่ไม่ดี เพราะคนเหล่านั้นทำแบบนั้นแบบนี้ เพราะสัตว์สิ่งของเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้น จึงทำให้เรานั้นตอบโต้บางอย่างออกไป ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว ปัจจัยภายนอกต่างๆ เหล่านั้นไม่ใช่สาเหตุที่เรานั้นได้ตอบโต้อะไรออกไปครับ เขาเป็นเพียงแค่พาหนะแค่นั้นเองครับ เพราะว่าระหว่างปัจจัยภายนอก กับการที่เราตอบโต้สิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปนั้นน่ะ มันยังมีตัวขั้นกลางอยู่ครับ นั่นก็คือ ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ร่างกายของเราหรือเวทนานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้ตอบโต้กับปัจจัยภายนอกต่างๆเลย เราตอบโต้กับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ร่างกายของเรา เพราะจิตใจของเรานั้นเนี่ยได้มีความทรงจำได้มีการปรุงแต่งเอาไว้ พอระบบร่างกายของเรานั้นได้ไปกระทบเข้า มันก็เกิดการประมวลผลแล้วก็ตีค่าประเมินค่าออกมาเปรียบเทียบ จนทำให้เรานั้นมีความรู้สึกเกิดขึ้นที่ร่างกายแล้วก็ตอบโต้มันออกไปนั่นเอง คราวนี้เนี่ยด้วยความที่มันรวดเร็วมากครับ เวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยไปกระทบกับปัจจัยภายนอกต่างๆ แล้วเราตอบโต้มันออกไป เราจึงไม่สามารถที่จะไล่ตามทันความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ร่างกายของเรา เราก็เลยมักจะตอบโต้มันออกไปครับแล้วเราก็คิดว่าปัจจัยภายนอกเหล่านั้นแหละคือสาเหตุที่เราตอบโต้ คราวนี้เนี่ย ถ้าเมื่อไรที่เราได้ฝึกวิปัสสนาไปจนถึงจุดหนึ่งจนเรามีความรู้ความเข้าใจความกระจ่าง สามารถเห็นสัจธรรมที่แท้จริงว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะตอบโต้อะไรมันออกไป มันจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นที่ร่างกายของเราก่อน และถ้าเราสามารถที่ วางใจให้เป็นอุเบกขาได้มีสติไล่ทันความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น วางใจของเราให้เป็นกลาง ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวไปปรุงแต่งไปตอบโต้ มีความเป็นอุเบกขาได้มากเท่าไหร่นั้นเนี่ยพฤติกรรมต่างๆ ที่เราจะแสดงออกไปนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะเป็นไปในทางที่ดี เป็นไปในทางที่สร้างสรรค์ เป็นไปในทางที่อยู่บนพื้นฐานของพรหมวิหารสี่นั่นเองครับ ดังนั้น การที่เรานั้น มีจิตใจที่แข็งแกร่งเข้มแข็ง แท้จริงแล้วก็คือการที่เรานั้นมีจิตใจที่เรียกได้ว่ามีสติอยู่ตลอดเวลาสามารถที่จะไล่ทันนะครับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ร่างกายของเราหลังจากที่เรานั้นได้ไปกระทบกับปัจจัยภายนอกต่างๆ แล้วพอมันเกิดความรู้สึกต่างๆ เกิดขึ้นที่ร่างกายแล้ว เราสามารถวางใจให้เป็นอุเบกขาได้นั่นแหละครับผมหมายถึงการที่เรามีจิตใจที่แข็งแกร่งนั่นเองครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เมื่อต้องไปพบกับสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เรารู้สึกดีใจเสียใจ เศร้าใจกลัวหวาดผวาตกใจ หรือแม้กระทั่งมีความรักความใคร่ความโกรธเกลียดอาฆาตอะไรก็แล้วแต่ขอให้ไล่ทันไล่ให้ทันความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมีสตินะครับไล่ให้ทันความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่ร่างกายของเรา แล้ววางใจให้เป็นอุเบกขาครับแล้วเราก็จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ไปได้ด้วยดี หรือเราก็จะสามารถที่จะแสดงพฤติกรรมต่างๆ ออกไปอย่างสร้างสรรค์ และก็เป็นไปในทางที่ดีครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ